ปื้อยังเดือดอยู่ มาพี่น้อง ยังบวก
นั่นแหละ
ระวังเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดียามแลงครับ6 โมงกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้ ฝ่ามืดช่วง5 โมงแลงมา ทั้งฝ่าทั้งอัน ลม ฝ่าเขียวมากเมื่อแถวนี้สุดท้ายก็หนีมาละ ไปตกอยู่บ้านเฮาพี่น้องก็จะได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกิน มันแห้งมันแล้งครับ พาพี่น้องเบิ่งสวนยอมครับ มือขางของผมเลยครับพี่น้อง การตัดหญ้าเนี่ยก็สิงามอยู่ดอกผมบ่ค่อยมีเวลาครับ โดนๆจะได้ตัดจักเทื่อหนึ่ง นะครับมาแลงนี่ว่าจะเฮ็ดเมนูพี่น้องลูกสาวว่าจะเฮ็ดเมนูไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง หนึ่งไก่ใต้น้ำ บ่ได้เฮ็ดกินโดนละเมนูนี่ เฮ็ดแต่อ่อมหมกหม้อจังซั่น มื้อนี้จะเฮ็ดแบบไก่ใต้น้ำครับ ไปครับไปเบิ่งกันครับว่าจะเฮ็ดแบบใด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำจ้า
ว่าสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำให้พ่อให้แม่กินมัน
แม่น
พี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บบ่
เครื่องอันนี้ก็สิตำเครื่องจ้าที่นี่
ใส่เครื่องเขาลูก
มีพริกแห้งใบมะกรูดแล้วก็กระเทียม
นี่
ตะไคร้
แหละเครื่องเทศเครื่องเคียงเขาครับพี่น้อง
เผ็ดๆจักหน่อยนะ
นี่แหละ
ตรงนี้รสเผ็ดแน่ล่ะมันจังแซ่บ
แม่น
กับข้าวอีสานมันจืดๆมันก็บ่แซ่บดอกรสจัดจังหน่อย
ก็ไก่จ้าแล้วก็เครื่องใน
ไก่นี่ค่อนข้างจะเหนียวเด้อพี่น้องเด้อเหนียวอยู่ มันเป็นไก่ตลาดครับ มาซื้ออันนี้มาน้ำพวงไข่ โทษเด้อครับพี่น้องวาบเลย
เฮ็ดเลยเด้อ
ตำมันนี้ก่อนเอาบนนี้แล้วบนนี้เบิดนี้แล้วเนาะ
เอ้ย เบิดเลย
เบิดนี้เลยเนาะ
ไอ้ยา
เผ็ดโพดบ่ลูก
จ้ะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
เอาเผ็ดๆจักหน่อยนั่นแหละ
มันก็สิเผ็ดโพด เผ็ดโพดก็ดูดกินเอา
กับบรรยากาศกำลังสิค่ำพี่น้องเอ้ย ใครจะได้กินมันอยู่ปัก3 ทุ่มตัวนี้ <laughs> เพราะไก่มันเหนียวเติบพี่น้อง ไก่มันเป็นไก่พันไข่อะครับ สมมติจะเป็นไก่พันไข่ครับไข่น้ำห้องตลาดเขาเนี่ยตัวละ120 บาทนี่จะเหนียวหมดทุกตัวครับ ไก่บ้านไม่ได้หรอกครับไก่บ้านตัวหนึ่งโลหนึ่งอะต้องมีละ100 กว่าบาทครับ เดี๋ยวให้สองสาวไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สอนกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เอาเข้ามา แต่ปลาอยู่ มันก็ดี
แล้วก็ดิ
เนื้อยังแดงดีอยู่นี่
ไปเฮ็ดใส่ก็ได้ อันใด
ค่ะ
จะย่างแซ่บสรุป
แม่น เนื้อ
ไก่มันนี่ย่างแซ่บเลย
แดง
สะดวกได้
สับไก่แล้วแล้วเด้อจ้าก็สิมาปรุงเครื่องเด้อจ้าที่นี่
ครับ นี่นะครับพี่น้อง
เอาเครื่องใส่
ไก่เขาก็สับเรียบร้อยเขาก็จะปรุงเครื่องครับพี่น้องบัดนี้
เครื่อง
ใส่บ่ได้เนาะ
อืมเลย
นี่นะเครื่องเทศเขาแบบหลายๆแอบ
ใส่ได้หลาย
หลายๆนัวๆเลยพี่น้อง
ปรุงเลยอันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังได้จ้า
ใส่เกลือ
เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวไข่มันแตก
เกลือลงไป
พอแล้ว รสดี ขวดเอา ชูรสอีกปะเอา
อันนั้นใส่หลายจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันจังแซ่บ
อืม บนกระปุก แซ่บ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 พอละ มีรสดีแล้ว
จะเครื่องเทศก็หอมเลยพี่น้อง เครื่องเทศแน่นๆเลยมื้อนี้
ใส่ได้หลายมันแซ่บ
ใส่เกลืออีกปะเกลือพอแล้ว
เพราะเรายำเค็ม
เพราะมันใส่น้ำจักหน่อยอยู่เด้
เพราะว่าเพิ่มเกลือดีกว่าลูกจักหน่อยเพราะเขาอยู่ใส่น้ำอยู่เพราะว่าไก่มันเหนียวเขาเติมน้ำจักหน่อย
นิดนึงเนาะ
ปกติเขาจะบ่ใส่ดอกครับแต่ว่ามันไก่มันเหนียวเขาก็ต้องใส่น้ำเพื่อซอยนะครับพี่น้อง
จะเสียง พอกันปะ
มาใส่เลย
หอมพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมั้ง อันนี้ใช้ได้ปะ
ใส่เครื่องไหม
เดี๋ยวนะ
คนจักหน่อยเดี๋ยวไข่แตก
ไข่แตกลูกเลย <laughs> เพราะเราลูกมันไข่แตก เอาโอ้ยหอมครับพี่น้อง
ใส่หม้อวะทีนี้
ฮะ
หอมเครื่องเทศครับ
เดี๋ยวให้ในเขา
ใส่หม้อครับมัน นี่บัวลงเลยครับ
เทลงไปเลย
มันหนึ่งในเฮานี่
เครื่องลงไป
หอมครับ
เอาเนี่ยกดลงเลยนะ เอาเลย
มันเขาใส่น้ำจักหน่อยครับ
ใส่น้ำ เออ บ่แม่นเอานี่ใส่
พอแล้วพอแล้ว
ล้างหม้อบ่ลูก
แม่น
<laughs> ล้างหม้อ
เครื่องมันติดอยู่
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละแตะลงก็พอ
พอแล้วบ่ต้องคน
ไปป่านนี้เขาไปตั้งไฟครับป่านนี้
เอาอันนั้นเหรอ
เขาก็จะใส่น้ำตั้งเครื่องสีเขาก็ใส่น้ำตัวบัดนี้
เอาเนี่ย แล้วก็
ใส่อีกด้วยน้ำใส่เกือบเต็มนี่ลูก นี่ครับเขาก็จะเอาผ่าครับ
ไผมันนั่น
คิดได้ดีลูกคิดได้ดีมันนี่มันไฟใหม่ลูกเนี่ยมันเสีย
มันตัว
ม้วนม้วนลูกม้วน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 ก่อนมันหมุน
มา
หมุนติ้วติ้ว
ได้บ่
ได้นั่นแหละ เอาใส่ในรองลูก ใส่ในรองสินี่
มองไม่เห็น
เขาลองคือว่าบ่ให้มันฟิวนะ กันมันฟิวแล้วมันจะบ่สุก อัดเข้าไปลูกอัดเข้าไปให้แน่น เดี๋ยวพ่อจะเฮ็ดอันใหม่เด้อนี่ บ่ได้เด้อลูกนี่นี่เอาสิลูกเอาสิเดี๋ยวเอาออกมาก่อนลูกเอาผ้ามาก่อน ตามที่พ่อเคยเห็นแม่เฮ็ดเด้ อันพ่อบ่เคยเฮ็ดดอก <laughs> เอานี่ใส่เอาใส่ด้วยข้างลูกนี่จังซี่มานี่บัดนี้ ไล่มาพี่บัดนี้จังซี่ลูกจังซี่มันจังบ่ฟิว แม่เฮ็ดเห็นแม่เฮ็ดอยู่สารคามดอกพ่อยังจำได้ บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเด้
ครั้งแรก
นี่ล่ะ
บ่เคยเฮ็ดคือจั่งซี้
หมุนหมุนลูกหมุนหมุนจังหน่อยหมุนจังหน่อยให้มันแน่นน่ะคือว่าบ่ให้มันฟิวได้อะ บ่ให้น้ำมันไหลข้างล่างมันออกได้หลายนะ นั่นล่ะ นั่นล่ะลูก เหน็บลงกดเข้านี่กดเข้ากดแน่นๆหน่อยกดผ้าลง กดผ้าลงอ้อมๆให้มันแน่น นั่นล่ะลูก
โอเค
เอา ไปใส่ไฟลูกบัดนี้
เอาไป
3 ทุ่มเขาถึงจะได้กิน <laughs> เดี๋ยวพ่อหมุนเตากันลูก ต้องหมุนเตาเพราะว่ามันทอลมมันสิบ่สุกง่ายนี่มันนี่ความร้อนมันหนีอ่ะ ทาง นั่นละ
วาง
ร้อน
เนียนบ่ลูกเอากดลงอีกตัวกดลงหม้ออีกนั่นล่ะ
อืม นั่นดีแล้ว
เอาบาทนี่
เดี๋ยว
ครับบาทนี้ทำมารุ่นกันนะครับพี่น้องมันนี้เขาจะเปลี่ยนน้ำครับ ผมก็เอาไว้ว่าประมาณ3น้ำครับพี่น้อง มันจะประมาณ 3 น้ำครับ
น้ำของเพื่อนเหรอ
ตอนนี้ก็ น้ำเริ่มร้อนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ นี่ น้ำเริ่มร้อนเขาก็จะตักออกครับอันนี้ ตักออกเพื่อใส่น้ำใหม่ครับ แต่มันฟิวอยู่ลูกนี่ก็มันออกได้เนี่ย เพราะมันฟิวอยู่
ถามบ่
ผ้าบ่แน่น
ไอ้นี่บ่หนา
มันเป็นผ้าเช็ดโตเช็ดหน้าพี่น้อง มันบ่ค่อยแน่นครับมันฟิว
เป็นหู
แบบนี้มีสิทธิ์ใหม่เนี่ยกันโดนๆเนี่ย มันก็ยินน้ำออกเห็นหมดครับ เกือบหมดแล้วครับหรือว่าหน่อยๆแล้วเขาก็จะใส่น้ำใหม่ไปอีกครับ
อืม
พอแล้วลูกเอาใส่น้ำใหม่ไปอีก ตามัน ฮ้อนเฮาจะมาเปลี่ยนอีกครับบัดนี้
เป็นรอบที่สาม
เป็นในลูกไก่เฮามันสุกมันเปื่อยไปลูก
อุ้ยบ่แม่น
มาเบิ่งกันนะลูกวันนี้
เบิ่งก่อน
ทั้งหมด4น้ำเลยครับพี่น้องใส่4น้ำเลยเพราะว่าไก่มันเหนียวมันต้องใส่4น้ำ มาลุ้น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 นี่
เดี๋ยวฮ้อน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 
เพราะว่าต้องเอาน้ำออกก่อนลูกเอาน้ำออกก่อนมันจะลวกขาลูกมันจะลวกขา น้ำร้อนเด้ลูกมันไม่น้ำเย็นเด้
อืม
ทั้งหมด4น้ำครับ มาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ แดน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 
ไหนเนาะ
ปื้อยังเดือดอยู่
ว้า ว
ว่าพี่น้อง ยังบวบวอยู่
วัดได้อะ
พอเขาใส่น้ำจักหน่อยนะครับพอไก่มันเหนียวเราจะมีน้ำแน่
ร้อน
ปื๊ด
ผาจุ่มน้ำ
น้ำมันออก
เอาไป
ไป ข้างๆแล้วจุ่ม
ไปยกไปเทลูกบัดนี้ ไว้แล้วล่ะบัดนี้มันสีน้ำแล้ว
วางใส่สารได้บ่นะ
<laughs>
บ่บ่ฮ้อน
มันจะไหม้ลูกมันจะไหม้สาด ให้ลูกเฮ็ดให้ลูกเทให้ลูกปรุงเลยครับมื้อนี้
มันสิเปรตวะ
ควัน
เอาขึ้นอีกไหม
<laughs> เทลูกเทยกเทเลยยกขึ้นสูงลูกยกดากขึ้นนี่แหละ
โอเค อันแรก
เอ้
ระวังเด้อ
ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
เอาคือปลกนะ หมดแล้ว
หมดแล้วจะเอาหยังมาลงอีก <laughs> ดากหม้อติ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอาขวดลงนะ ไปดาวเสียบ
ตาแซ่บคัก
ปา
เสียบบ่นี่
ด อย่าให้เหลือแล้วมันนี่
เอาซิมเบิ่งลูกซิมเบิ่งพอดีบ่
อย่าสอด
สอนลูกสอนสั่นมาซิม ครั้งแรกที่พี่น้องเฮ็ดนี่ ผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับเห็นแต่แม่บ้านเฮ็ดให้กินครับสมัยก่อนไปอยู่สารคามใหม่ๆครับ ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ
เดี๋ยว
แซ่บบ่ลูก
อืม
แซ่บ
ยอดเลย พอดี
สุดยอดอย่างลูกยอดเปล่าหรือยอดตาล
หยอดข้าวหยอดตาลอะไรสูงกว่ากันนะ
<laughs> ไปบัดนี้ครับเราก็จะหาข้าวมากินครับพี่น้องวันนี้ เขากินข้าวอยู่ปูสากินครับ ก็แซ่บครับพี่น้องเอ้ยหอมหอมครับ
มาเด้อจ้าแล้วแล้วจ้า
เด้อครับพี่น้อง
มาเด้อจ้าซิมก่อน
โซสิสุกโซสิเปื่อยพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นสาวทุ่มอีหลีแล้วครับ <laughs> ไก่มันหยาบมันเหนียวจังหน่อย
สองทุ่มครึ่ง
มันเป็นไก่อันนั้นครับไก่แม่พันธุ์ครับไก่แม่ไข่ ควนอุ่ยๆเลยครับพี่น้อง เมืองสองสาวเขาเฮ็ดกันเอง เขาจะกินกันเองครับมื้อนี้ว่าดีแซ่บหรือบ่แซ่บ
ซิมก่อน โอ้ย อืม จับเบอร์
หอมอยู่ดิ หอมเครื่องเทศเขาใส่เครื่องเทศหลายมันก็เลยหอม
อืม หอมตะไคร้ใบมะกรูด
มื้อนี้ไข่ในอยู่ดอกยุงบ่ค่อยหลายปานใด
กับ
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ
อืม เอาอยู่
มันต้องเฮ็ดเผ็ดๆตัวลูกมันจังสิแซ่บกับข้าวแนวนี้เพราะว่าไก่มันค่อนข้างมันเราต้องใส่เผ็ดรสจัดจักหน่อยครับ
มันเลือด
ตอนนี้เฮาเฮ็ดจืดๆจางๆเนี่ยมันก็สิเลี่ยนอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ ผมก็จะถือกล้องให้ลูกก่อนครับ ขออนุญาตได้ครับกินที่หลังคุณลูก
อร่อยมาก
หนึ่งไก่ใต้น้ำ อีกอย่างหนึ่งก็เอิ้นอีหยังบ่ฮู้ไก่ซักดาหนึ่งไก่ซักดาคือหยังนี่ล่ะอันนี้ผมก็บ่ทันได้เข้าใจปานใด
น้ำมันออก น้ำมันไก่
ไก่มันไข่มันมันอยู่แล้ว
เด็กใครเอาปะ
นี่ไข่ลูกเอาดูนะไข่นี่
น้ำมันแบบร้ายมาก ร้ายแห้ง แบบ
มาเด้อครับเจนนี่ พี่สุดใจพี่มนทนพี่ปองปอนพี่ทวี พี่สมบัติ พี่หมอสอนชัยมาเด้อมาเด้อออมสั่งเข้มพ่อปอมไม่ท้อง
มาแล้วจ้า
หลายคนพี่น้อง จำได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยมันก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับสุขคนล่ะครับ กินข้าวแซ่บๆน้ำเพียวน้ำพร้าวยามมื้อแลงพี่น้องเด้อ
แซ่บหลาย
แซ่บอยู่ครับ มาเด้อแม่หนูน้องพัดน้องกล้วยน้องพวดปลาดอกมาเด้อ มาเด้อป้าหน่อยน้าโตแหละ
ต้มตัวกันนี่ก็
เป็นลูกเหนียวเหนียวยังเหนียวบ่
เหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่ติ
สองงอ สองงอ
พูดแล้วโควิดซาบ่ได้เฮาจะได้กินไก่บ้าน ตอนนี้ไปใส่บ่ได้พี่น้องเฮาต้องกินไก่เฮ็ดไก่นี่ไปก่อน โอ้ยไก่บ้านว่ามันสุดยอดเฮ็ดหยังก็เสียบมันในไก่บ้านเฮา ต้มให้เสียบ
เดี๋ยว
เหนียวอยู่พี่น้องยอมรับเลยว่าเหนียว
ส่วน
ขนาดสีน้ำด้วยพี่น้องเนี่ย
มืออื่นยังสิบ่ดี
แซ่บจ้า อิ่มแล้ว
เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง
แม่น
ครั้งแรกครับ
ไก่แต่น้ำ
คือเฮ็ดแต่ต้มกับต้มย่างแล้วก็มาอุหม้อแม่นบ่
แม่น
บัดนี้เรามาเฮ็ดอันเมนูนี่คือไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง ให้ลูกลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แซ่บ
แซ่บคือเก่าลูกว่า
ทุกเมนู
<laughs>
อิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องโคตรน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ดีจ้า
สวัสดีครับ ฝากนี่ด้วยครับผมฝากช่องน้อยๆเฮ็ดมา4 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย4 ปีเต็มๆแล้วครับ ฝากนี่ด้วยครับผม
ฝากด้วยจ้าฝาก กดไลค์กดแชร์ เอานี่กินอีกเหรอ
ว่าหมดครับพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่งสองคนนี่กินบ่หมดดอกครับ
อิ่ม
โอ้มันหายเนาะ
มันอิ่มมันหลาย